สวัสดีค่ะ กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐกันค่ะ กรมบัญชีกลางได้ปรับปรุงประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือโครงการคอส ซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยในประกาศมีสาระสำคัญที่ได้ปรับปรุงแก้ไขอยู่ สาม ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้ลักษณะของโครงการก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐต้องแจ้งข้อมูล เพื่อให้คณะอนุกรรมการคอสคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการคอส มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ ลักษณะที่หนึ่ง เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของหน่วยงานราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า ลักษณะที่สอง เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไป ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล ลักษณะที่สาม เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ลักษณะที่สี่ เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของรัฐวิสาหกิจ ลักษณะที่ห้า เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด สาม ลำดับแรกของหน่วยงานของรัฐอื่นนอกเหนือจากลักษณะที่ หนึ่งถึงสี่ และลักษณะที่หก เป็นโครงการก่อสร้างที่หน่วยงานเจ้าของโครงการมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการคอส ข้อที่สอง ให้มีการเพิ่มเติมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และอำนาจหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่นเจ้าหน้าที่คอส และคณะทำงานคอสจังหวัดเป็นต้น และข้อที่สาม ให้มีการปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานโครงการคอส โดยต้องดำเนินการผ่านระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง หรือระบบคอสในทุกขั้นตอนค่ะ เมื่อประกาศข้างต้นมีผลบังคับใช้ จะส่งผลให้ยกเลิกประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ฉบับลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสอง ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ